เอาเองต้องมาเริ่มแบบกลับมารันวงการเลย
ครับ
จำได้นี่จำจำได้จำการพี่ชื่ออะไรเนาะ
พี่โอ่ง
อ๋อความจำยังดีนี่หว่าได้ข่าวว่าหลุดไปไม่รู้
ไม่ใช่
หาย
แต่ลืม
อ๋อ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 รู้ว่าไปอยู่กรุงเทพนู่นลืมไปแล้วตอนนี้ก็กลับมาแล้วคราวนี้ก็
ครับ
พี่ว่ามาอยู่ที่บุรีรัมย์แหละพี่คิดว่าอยากให้เองอะเริ่มกลับมาทำแข่งรถ
ครับ
เพราะพี่จะทำ academy season ต่อไปแล้วแต่จะหาเด็กขับคงไม่หาหรอกเอาเองเลยแหละครับยังยังจำ feel ได้ไหม
จำได้พี่ พี่
ยังขับได้ไหมอ๋อ
น่าจะได้อยู่พี่
ชัวร์
ได้เลย
ชัวร์ไหม
เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วพี่
เออ ตอนนี้ก็ประกอบอะไรก็เป็นแล้ว
ครับพี่
แล้วยังขับได้แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
ทำได้ ประมาณห้าสิบสามห้าสิบสี่
ได้ไหมวะ ต้องลองวะ
ได้พี่ ถ้ารุ่นแบบ ร้อยยี่สิบโลอะไรเงี้ยไม่ก็เวฟตลอดเนี่ยผมจะขี่ได้ถ้าน้ำหนักขนาดนี้
อืมอืม อันนี้คิดได้ไหม
ขี่ได้พี่
อืมเราได้ลองลองลงแข่งพวกนี้ยัง
ยังยังไม่เคยลงเลยแต่ได้ขี่บ้างแล้วพี่
อืม แล้วมีคนหนึ่งถามหาเองรู้ไหมใคร
ใช่ครับ
ส่วน
เอ้า
จำได้ไหม
จำได้พี่
ใช่ไหมนะ
มันอยู่ไหน
มันก็ส่งข้อความมาหาแหละ
อ๋อ
เออ
ครับ
ว่างไปเยี่ยมไหมล่ะ
ตอนไหนพี่
เอางี้ถ้าเองว่างเองทักหาเราจะพาไป
ได้ครับ
ไปพร้อมกันไปแต่เราสองคนเลยเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยอยากเจอใครนะ
ได้ ครับ
มันมันกล้าเจอแค่เราสองคนแค่นั้นมันไม่ไม่ไม่ค่อยมันน่าจะผูกพันแล้วเนาะ
ใช่พี่